สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีวันหยุดจ้า วันนี้พาทุกคนมาชมสวนเช่นเคยจ้าไม่ได้ไปไหน มาชมกระบองเพชรสวยๆงามๆเช่นเคย อันนี้ขนนกเหลืองดอกสีชมพูจ้า อันนี้ออกดอกทุกปีตั้งแต่ซื้อมา อันนี้จำชื่อไม่ได้ อันนี้ถังทอง นี่ อันนี้จำชื่อไม่ได้เช่นกันจ้า อันนี้แมมชูแมน อันนี้ปีกนางฟ้า หูกระต่ายเล็ก มาชมด้วยกันจ้า สวยไหมจ้า อันนี้ออกดอกทุกปีจ้า เข้าปีที่2นี่แล้ว ชมกระบองเพชรสวยๆด้วยคนจ้าทุกคน อันนี้โต๊ะนั้นโล่งจ้า คนกลับบ้านส่วนหนึ่ง คนกลับวันที่28ที่ผ่านมา เหลือแต่โต๊ะนี้จ้า อันนี้ยิมโน สวยไหมจ้าเพื่อนๆ มาชมด้วยกันจ้า ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ไม่ได้ไปเที่ยวไหนจ้า พามาชมกระบองเพชรเช่นเคย แมมขนนกเหลืองดอกสีชมพู สวยงามมากจ้า ปีนี้ออกดอกเยอะมาก ปีแรกไม่ค่อยมีดอก อันนี้ชูแมน ยังไม่มีดอกให้ชมเลย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปจนจบ ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ อันนี้ไม่จำชื่อไม่ได้ สวยมาก ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปจนจบ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชม สวัสดีค่ะ